ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับรายการ TEerSer Channel ก็ในคลิปนี้ไม่ได้มีคอนเทนต์อะไร แค่อยากเล่นธรรมดา อยากผ่อนคลายสมองหน่อย พักหลังๆช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ เพราะว่าอาการปวดฟันยังไม่ค่อยหายดีเท่าไหร่ แต่ก็ยังอยากจะลงคลิปเหมือนเดิมนะ ยังอยากจะเล่นเหมือนเดิม อ่ะ ไปครับก็ combo ธรรมดา side step แล้วก็ charge step สลับกันไปเรื่อยๆ แบบนี้ครับ โอเค side step ไปแล้วก็ charge step ไปสลับกันไป ฝ่ายตรงข้ามเปลี่ยนเป็นเบจิโต้บูมาเหมือนผมนะ ตัวเดียวกันเลย แล้วก็ดาวดาวนี่น่าจะเหมือนกันด้วยนะ แต่เรายังคงได้ combo ต่อเรื่อยๆฮะ จนการ์ดหมดมือเลย <laughs> เหลือเอาไว้แค่เคาน์เตอร์ อุ้ม เปลี่ยนมาเป็นโบลี่ฮะ ลองดู รอเขาจังหวะนิดนึง แน่ได้เฉยเลย การ์ดเขียวตรงนี้เนี่ย ถ้าเรามัวไป combo อะผมเคยลองแล้ว หลายรอบมากๆด้วย ถ้าเรา combo ไปแล้วมันมันจะหลุด ถ้าเราคาแต่ side step อยู่ตรงนั้นอ่ะ มันจะหลุดเลย มันต้องกดการ์ดต่ออ่ะ มันเหมือนแบบ cover change มาแล้วอ่ะ เอ้ยอะไรนี่ก็หลบดีจังเลยเว้ย มาครับทุกคนรอจังหวะเขาก่อนก็ได้ ไม่ต้องรีบ รอเขาหลบแล้วเราก็หลบตาม โอเค ค่อยได้เล่นหน่อยนะฮะ ไปเลย ผมยังติดค้างคำขอของน้องๆนี่ไว้อีกเยอะเลย ผมไปอ่านคอมเมนต์มาแล้ว โอ้โห น้องๆขอมาแต่ละตัวแต่ละทีมนี่แบบ อื้อหือเหนือความคาดหมายทั้งนั้น นอก beta ทั้งนั้น เอ้า มัวแต่พูดกดยอมแพ้ซะงั้น อ้โธ่นี่ก็ตาแรกของวันถือว่าออกสตาร์ทมาได้ดี หรือเปล่า ปกติผมจะแพ้นะ มาเล่นอะไรแบบเนี้ย โอเค ถือว่าเราชนะแล้วกัน และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะทำความเข้าใจกับเพื่อนๆทุกคนก่อนนะครับว่าเวลาผมเล่นเกมนี้เนี่ยแล้วผมจัดเซตตัวละครที่มันสู้ไม่ได้ สู้ใครไม่ได้เลยเอาไปเล่นสู้กับ พี วี พี ต่างๆ นานาเนี่ย คือผมไม่ได้อยากจะหวังให้มันชนะ หรือว่าอยากให้มันแบบเก่งกว่าตัวละครนั้นๆเลยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ผมแค่ทำเป็นคอนเทนต์แล้วก็ทำตามที่น้องๆมีการคอมเมนต์มาก็แค่นั้นครับเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆนะครับ enjoy แล้วก็สนุกไปกับมันก็พอแล้ว ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันมาก เพราะว่าแพ้หรือชนะมันก็แค่เกมเหมือนเดิม ถ้าแพ้เราก็แค่เริ่มใหม่ ถ้าชนะเราก็ยินดีกับมันแค่นั้นเอง ส่วนคอมเมนต์ที่มีการแนะนำกันเข้ามานะครับ ผมก็ขอบคุณจริงๆเลยนะครับ เพราะว่าผมเล่นเกมนี้ได้เล่นเกมนี้เป็น ก็เพราะว่าคอมเมนต์เลยนะครับผมผมขอขอบคุณจากใจจริงจริง ๆ เลยนะครับผมเออขาแต่พูดอีกแล้ว กดการ์ดเคาน์เตอร์ไม่ทัน cover change อือหือ อือหือบ้าเลือดบ้าคลั่งเหลือเกิน ในบางครั้งผมก็เออนะเนี่ยแบบนี้นะผมก็แค่อยากลองอะไรแบบแปลกๆ ตามจริงแล้วมันไม่ควรจะกดเข้าไปแบบนั้นนะเพื่อนๆ ผมก็แค่อยากลองอะไรแบบนิดๆหน่อยๆโอเค แล้วก็รอจังหวะนิดนึง ตอนนี้เราแพ้ทางในเรื่องของสีนะเราเปลี่ยนได้นะ แต่ว่าอ้าวเขาเปลี่ยนกลับมาแบบนี้เฉย ไปครับ ability แล้วเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทำไมเนี่ย จะ cover change เหรอเพื่อน มันไม่ใช่ Strike Art <laughs> มันเป็น ability ต่างหากแล้ว โอเค นี่ครับผมก็ combo นะเนี่ย ไม่ใช่ผมไม่ combo นะ แต่ว่าในบางครั้งผมแค่ไม่ทำแค่นั้นเอง <laughs> จะเล่นแล้วก็ต้องรีบเล่นขอเล่นหน่อยเพื่อน โอเค ชาร์จ แล้วก็ blast แล้วก็เข้าไปชาร์จ blast เขาเปลี่ยนมา แล้วก็อันนี้ไปเลยฮะเอากดไม่ได้อีก โอ้โห แบบนี้แย่แล้วครับท่าน เฮ้ย ไม่ทันจ้ะเนี่ย เฮ้ย รอ รอ อู้ไม่ทัน เรานี่กดไม่ทันไม่ใช่อะไรหรอก โอ้โห เรียบร้อย โดนแล้ว เฮ้ย มันมีโอกาสหลบได้เนี่ย โอเค หลบได้ แต่เขาก็หลบอะ โอ้โห ผมลืมไปว่ะ อึ๊บ cover change ตุ้ม โอ้โห โอเค ตานี้จะได้เล่นฟิวชั่นไหมเนี่ย ยังไม่มีเกรดฟิวชั่นเลย ให้โดนด้วยเว้ย นั่นแน่ ไอ้หมอนี่ โอ้ย เฮ้ย Rising Rush ว่ะ เฮ้ย รีบจังเลยอะเพื่อน เราก็รีบเหมือนกัน <laughs> ว่าแต่คนอื่น โอ้โห การ์ดบาร์ด้วยเหรอ อืม หลบไม่ได้เลย อะไรวะเนี่ย โอ้โห เฮ้ย ได้เฉยเลย แบบโลก <laughs> เรานี่โคตรโลกเลย เฮ้ย หลบตามเราทำไมอ่ะ ไอ้แน่ โดนไปหน่อยดิ เปลี่ยนมาเหรอ ไอ้จะได้เล่นไหมเอ่ย ขอต่อยนะครับ แบบนี้ต่อยโคตรแรงเลยนะครับ เอส โอเค โดน โดน เก็บไปได้หนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไม่มีเกตหลบ แบบนี้ตายแน่นอนฮะ อือหือ หนึ่งหมัด ตุ้มเดียว เราก็สวิสมาเป็น ไม่ได้สวิสหรอกมันมาเอง <laughs> โอเค เบจิโต้บูลุยต่อ เข้าหน้าไปทีนึง แบบนี้ก็กดการ์ดฟ้าการ์ดใหญ่ไปเลย ขอ test damage หน่อยได้ไหม เอ้า เขาก็เปลี่ยนลงมา ก็แค่อยากลอง test damage ดูแค่นั้นเองอะว่าลดเท่าไหร่อะ อ่า จิ๊บ จิ๊บยิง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  เฮ้ยโอ้ไม่ทัน อืม cover change ได้ไหมเอ้าไม่ได้อีก เออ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 เอา เอ้ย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 เล่นเยอะไปหน่อยมั้ง อืมกลายเป็นปะทะพลังซะงั้นโอเค เอ้ยมันกดง่ายแปลกๆหรืออะไรวะปกติหลอดเขียวๆตรงนี้ของผมมันต้องเร็วกว่านี้ดิ เฮ้ยไม่ทันปะเนี่ย โอ้โหหลบโอเคเปลี่ยนมาเบจิต้า ไปครับ นี่ น่าจะจบแล้วแหละ จบเลย โอเคฮะ คลิปนี้ไม่มีอะไรเป็นพิเศษครับ ก็แค่อยากเล่นธรรมดา ที่ต้องมีคอนเทนต์แค่นั้นเอง ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาที่ผมเล่นเป็นคอนเทนต์หรือว่าทำเป็นคอนเทนต์อะไรต่างๆ ที่เพื่อนๆเห็นตัวผมไม่โหด หรือว่าตัวผมไม่ใช่ตัวระดับสูงๆนะ ไอ ดี ผมมันเป็น ไอ ดี สายฟรี แล้วก็สำหรับใครที่เล่นเกมนี้แบบสายฟรีนะครับ สู้ไปด้วยกันครับผม Let's go แล้วก็ไปเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วจ้า